สวัสดีครับ มารีวิวเครื่องเล่นที่เคยรีวิวไปแล้วนะฮะ
ฉันเป็นผู้ส่งธุรกิจของคุณ คุณจะทำลายความสัมพันธ์ของเรา
แต่ก็มารีวิวครั้งหนึ่ง
เพื่อผู้หญิงแบบนี้เหรอ ฉัน
เครื่องเป็นเครื่อง Modify ที่จริงมันคือเครื่อง DS
ยังเด็กแค่นี้ก็อ่อนผู้ชายแล้ว เป็นคุณเหรอ
นะตัวจริงมันคือเครื่องนี้นะครับ
ฉันไม่ได้ยั่วยวนเขา
แต่ว่าตัวเนี้ยมัน Modify ใส่ตลับบอย
เขาพยายามข่มขืนฉัน
Advance ได้
เป็นเพราะฉันสวยไปหน่อยหรือเปล่า
ชาร์จถ่านเล่นได้
ที่ฉันต้องทนกับความอัปยศสูงเช่นนี้
อันนี้ด้ามปากกานะ
คุณฟูหลังอาหารเย็น มาคุยกันหน่อย เมื่อพูดถึงผู้หญิง
เปิดเครื่องนะครับ
ฉันเป็นมืออาชีพ
ไอ้นี่ผมใช้ R4 ในการรีวิว ลูกค้าจะได้ไปด้วยนะครับ R4 32กิก
จากนี้ไป
เปิดเครื่องแค่กดตัวนี้หนึ่งครั้ง
บริษัทผู้กรุ๊ปและบริษัทหัวหยวน
แค่นี้ใช้ระบบกดนะครับ
จะไม่ร่วมมือกันอีก คุณฟูมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด คุณฟูมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดโปรดให้ฉันอธิบาย คุณฟู คุณยังไม่ไปอีกเหรอ คุณไม่รู้สึก
แล้วเข้าอันบนนะ
รังเกียจบ้างเหรอที่อยู่กับคนแบบนี้ ตกลง ได้เลย คุณฟู คุณฟู
เนี่ยอันบนนี้นะฮะ
ขอบคุณที่ช่วยฉันเมื่อกี้นะคะ แต่ถ้าเราทำแบบนี้ เราจะทำให้บริษัทคู่ค้าไม่พอใจ นี่สำหรับกลุ่มฟู เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่
จออาจจะไม่สวยมากนัก
การร่วมมือกับคนอย่างเขา
แต่มันก็แก้อะไรไม่ได้ละผมเก็บไว้นานเกิน
คือการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุด ของบริษัทพวกกรุ๊ปคนที่ผิดคือคนที่คุกคามคุณ
ผมลงรอม
ไม่ใช่คุณ คุณเป็นผู้ช่วยของผม การไม่เคารพคุณ
GBA
ก็คือ การไม่เคารพผม
Game Boy Game Boy Advance Game Boy Color
จากนี้ไปใครก็ตามที่รังแกคุณ
แล้วก็
คือการต่อต้านผม
Nintendo DS แล้วก็เครื่อง Famicom
ถ้าตอนนั้น มีคนยืนหยัดเพื่อฉันอย่างที่คุณทำ
ขอลองตรงโตเครื่องเลยนะครับ
ฉันคงไม่ต้องจบลงด้วยความอับอาย
DS
ขอบคุณค่ะคุณฟู
โฟลเดอร์ เกมโฟลเดอร์ละประมาณเกือบ30นะครับ ผมก็พยายามไม่ให้มันซ้ำกัน
ทำไมคุณไม่ร้องไห้ ตอนที่โดนรังแกเมื่อกี้ ตอนนี้คุณทำตัวน่าสงสาร
รีวิวดราก้อนบอลแล้วกันนะครับ
คุณฟู ฉันจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตทีหลัง มีอะไรที่คุณต้องการให้ฉันซื้อให้ภรรยาของคุณไหม ฉันสามารถซื้อให้คุณได้
กด A อีกทีหนึ่ง
หืม ฉันจะไปกับคุณ บ่ายนี้ผมจะไปทานข้าวกับภรรยา กรุณาจองร้านอาหารล่วงหน้า ไม่ต้องกังวลค่ะคุณฟูปล่อยให้ฉันจัดการ
เสียงดังนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องเสียงเบา
มื้อนี้
พกไปไหนก็เท่
ทำให้ฉัน
โอเค เดี๋ยวขอจบรีวิวเครื่อง DS ไปดูอะไรดีอะ รีวิวของ Game Boy Advance แล้วกัน คำว่าเกมกดเข้าไปนะครับ Game Boy Advance ให้เข้าถ้าจะไม่ผิดเข้าตัวนี้ Game Boy Runner โฟลเดอร์เกม GBA แล้วก็1เลือกอะไรก็ได้ครับ1 ถึง 4มันมีหลายร้อยเกม ผมลองเลือก MCAT กดยัง กดแล้วสักครู่ครับ Game Boy Advance บางเกมมันก็ไม่รันนะครับ เหมือนโปรแกรมมันยังไม่พัฒนา Game Boy Advance จะขึ้นแค่จอเดียว โอ้ ลงไว้ทั้งหมดไม่กี่ ROM นะครับ เน้นเล่น DS แล้วก็ สามารถใส่ตลับ Game Boy Advance ได้นะครับ มาปิดเครื่องก่อน ปิด ไม่ต้องปิดก็ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ตลับก่อนนะ นี่ครับใส่ตลับ แล้วก็เปิดเครื่อง แต่ที่ มันแค่ได้ความเท่ครับใส่ตลับเนี่ย แล้วก็เมนูล่างสุดมือจิ้มเลย คลาสสิกไหมครับ อ้าวเล่นตลับจออยู่ล่าง ฮะโอเคครับเครื่องนี้ ขาย เท่าไหร่ดี 2,600 บาทครับ แล้วก็มันหาคนทำยากแล้วนะครับเครื่องเกม modify แบบ Game Boy Classic อย่างนี้ จะดูเหมือนไม่สวยแต่ว่าให้เน้นเป็นแบบ ไม่เหมือนชาวบ้านแล้วกันครับ โอเคครับสวัสดีครับ